อุยตะ ร้อนแทบแย่ แนวแก่ข่อยเสียครับผมโอ้ โอ้นี่ครับนะอยู่บ้านแล้วมันแย่ครับนะเลยออกมาหาแนวกินอ้อแนวแก้ข้างนอกบ้านนี่ครับนะกับคุณพี่ต้นครับนะพี่ต้นสายหกครับนะผมสายอะไรไม่รู้แต่ที่รู้สายยังอยู่ปะ <laughs> สายหมอยอืมนะอาพูดไปเรื่อยอันนี้ครับนะโอ้ยร้อนเออสายหมอนไป <laughs> สายหมอนสายหมอยครับผมว่าสายหมอยเนี่ย
สายถอนดิ สายถอน ถอน
<laughs> โอ้หมอนบ่โอ้ยนะถอนหมอยถอน
เหนื่อยมาก็ถอนอันก็ก็ก็ถอยหมอนดิ
นั่นเหนื่อยมาก็ถอยหมอนก่อนนอนก็ถอนหมอย <laughs> โอ้ยนะขอยัดหยาบใครนะครับนะอันนี้เขาเรียกวันนี้แล้วเห็นปะครับก็ไม่ไงเขาบอกงำนะครับแต่ก็ขาไงเขาว่างำหีโอ้แมนแมนอยู่ <laughs> โอ้ขอยัดจังไรนะครับนะโอ้ยจังไรวันละนิดจิตจำใสเขาบอกถ้าชนใดไม่มีความจังไรไม่มีลูกแน่นอนนะทรัพยากรเรื่องประชากรไม่เยอะแน่นอนครับผม
อืมคนไหนไม่มีความจังไรมันก็มีแต่เสนียดเท่านั้นแหละดี
นั่นเห็นปะ นี่แหละครับขอคำคมจักหน่อยเนี่ยเพิ่นว่าเอาอย่างดีเนาะเอาอย่างดีเนาะเขาบอกรักนิดๆสะกิดบ่อยๆครับนะรักน้อยๆแต่บ่อยๆสะกิดครับนั่นล่ะเป็นไดครับนะ <laughs> เขาบอกรักแท้ผมว่าแพ้รักไหลไปเสื่องกันครับผมแก้ว <laughs> โอ้ยน่าคิดได้ยังไงนะโอเคนะครับนี่แหละเขาบอกว่าอันนี้ขี้งัวขี้ควายยังเฮ็ดปุ๋ยได้ครับเนี่ยเราพวกขี้ควายถือตีนสถานเดียวที่ผมบอกครับเนาะโอ้ยน่าโพดโพอ่าเหลืออีกไม่เยอะครับนี่แหละอ่าเรามาได้ครึ่งทางแล้วครับนะโอ้อีกไม่เยอะไม่ไกลอีกครึ่งทางผมนี่แหละจะได้รับคนละสี่ร้อยกับพี่ต้นครับนะโอ้ยเนี่ยครับบอกแล้วไงครับนะอ่าชีวิตของผมแต่ละวันครับผมตั้งเป้าหมายไว้ครับนะใครจะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างก็ได้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับนะนี่แหละครับตั้งเป้าหมายไว้เลยครับนะแต่ละมือแต่ละเว็นผมตั้งเป้าหมายว่าต้องมีเงินเข้ากระเป๋าครับอย่างน้อยวันละห้าบาทสิบบาทก็ยังดีตั้งเป้าหมายไว้เลยครับตื่นมานี่เฮ็ดได้ก็ได้ครับใครมีใครได้เงินเข้ากระเป๋าครับอ่าได้จริงๆนะครับนะผมจะได้เงินเข้ากระเป๋าทุกวันวันละเกือบวันละสามสี่ร้อยทุกวันนะครับนี่แหละเขาตั้งเป้าหมายไว้เลยครับนะเขาเรียกว่าเป้าหมายมีไว้แลนต่ำครับผมนี่แหละอีหลีเด้ตื่นขึ้นมาตั้งเป้าหมายไว้เลยครับว่าแต่ละมือต้องหาเงินเข้ากระเป๋าไว้ได้ทุกวันนั่นแหละมันจะกลายเป็นความเคยชินครับนั่นนั่นละ เพราะวันไหนไม่ได้มันจังนั่นอีเดียว
ตอนไหนไว้ฝูงชนเขาว่าจะเหลียวเห็นดิ
<laughs> นี่ครับเป้าหมายไว้แลนต่ำครับไม่ไว้แลนไกลเด้นี่ครับอีนะครับนะ
ถ้าเหลียวก็เห็นชนลุยมัดปี
ใคร นั่นเห็นบ่มันจะมาไปเรื่อยเอาจริงๆนะครับผมทำได้จริงนะนี่แหละครับนะตั้งเป้าหมายไว้เลยครับอย่างน้อยๆอ่ะต้องให้มีเงินเข้ากระเป๋าทุกมื้อครับนี่แหละ
ใจครับ
แล้วมันจะกลายเป็นความเคยชินครับนี่แหละอ่าเชื่อไหมแต่ละวันผมต้องมีเงินนี่ครับอยู่ซื่อผมตื่นขึ้นมาผมหาผักหาหญ้าหารับจ้างยังไงก็ได้ครับให้มันมีเงินเข้ากระเป๋านี่ครับเขาเรียกว่าเป้าหมายเนี่ยนะนักเรียนนักเรียนต้องเชื่อครูนะ
ไปอย่างเดียวนี่ตามเขามาอย่าเหลียวหาไอ้คนอยู่ซื่อๆก็บนมันจอด
เออ นั่นเห็นบ่
ลงไปชนดิ
<laughs> นี่แหละครับใครจะนำไปเป็นแบบอย่างก็ได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับนะนี่ตั้งเป้าหมายไว้เลยครับแต่ละวันเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายไว้แล้วต้องมีเงินเข้ากระเป๋าสู้มือ นั่นครับ อีหลี <laughs> จริงๆนะครับนะโอเคนะครับนะ
เดี๋ยวชนยังได้กระถือ
นั่น เพื่อนครับ สวดโสตายครับผม